วันนี้มีรถหลักหมื่นเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Toyota Camry นะครับ ปี สองพัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง รถคันนี้นะครับขอขายตามสภาพนะครับ ในเรื่องของสีเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ในเรื่องของเครื่องยนต์ ช่วงล่างเกียร์ใช้งานได้นะครับ ปกติวิ่งทางไกลได้ แล้วก็ในเรื่องของแอร์แอร์เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวเราไปดูสภาพกันนะครับ Toyota Camry นะครับ ปี สองพัน นะครับ สีก็อาจจะมีรอบคันหน่อยนึง สีอาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง พร้อมใช้งานแน่นอน ยางปีใหม่อยู่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่ปี สองพันยี่สิบ รถคันนี้ครับ เจ้าของเขาในเรื่องของสีอ่ะไม่ได้เก็บงานมาให้นะครับ แต่ในเรื่องของที่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างอะครับเขาดูแลตาม ดูแลถึงอยู่ ใช้งานได้นะครับ สีก็จะมีอย่างเงี้ย แจ้งลูกค้าตามตรงนะครับ สีด่างเงี้ยรอบคันเลย อ่า ลองวิ่งดูแล้วใช้ได้อยู่คันนี้ ภายในดูดีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในนะครับ การันตีว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน นะฮะที่ให้ดูสีหลังคานิดนึง สีก็จะเป็นแบบ ตามอายุครับ ปี สองพัน แล้ว แต่ภายในยังดูโอเคอยู่นะครับ ดูสะอาดสะอ้านอยู่ อืม ราคาหลักหมื่น แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อไปใช้ คุ้ม เนี่ยสตาร์ทติดชึ่งเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหก ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ หมดปีหน้า วิทยุติดแอร์เย็น แอร์เย็นเลยแหละ อืม อันนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้อยู่กันนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าสี่บาน เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องยนต์ของ Toyota Camry นะครับ แก้มเดิมนะครับ ไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ ไม่มีรอยรั่วซึม อืม ถือว่าโอเคอยู่นะ ปี สองพัน แล้วได้สภาพตามนี้อะครับ อืม เห็นไหม เดิมอยู่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถราคาหลักหมื่นซื้อสดไม่อยากมีภาระนะครับลองมาดูรถคันนี้ก่อนนะครับสีอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ในเรื่องของราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท แปดหมื่นเก้าพัน นะครับเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับรถอยู่ที่กาญจนาถ้าใครอยากเข้ามาดูรถก็ติดต่อเข้ามานะครับการันตีว่าวิ่งทางไกลได้แน่นอนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด Olan Used Cars นะครับถูกใจเรามาคุยราคากัน